จังหวัดนครพนมค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหารถวายแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวง และกรรมการกำกับห้องสอบ ในการสอบบาลีสนามหลวงเทื่อที่หนึ่งข้างหลัง มีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบทั้งเปรียญธรรมและบาลีศึกษา ที่นี่จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก รูปนำกัน ซึ่งมีการจัดขึ้นค่ะ เช่นเคยก็คือ ยี่สิบสอง จนฮอด ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ โดยมีนายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นผู้เชิญภัตตาหารและสิ่งของพระราชทาน ถวายให้กับพระภิกษุสามเณรที่เข้าสอบบาลีสนามหลวง โดยมีพระศรีวิสุทธิเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนร่วมในพิธีเทื่อนี้ โดยงานนี้จัดขึ้นนะคะที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ